ครับ ท่านแรกครับน้องแอมชยาภา น้องแอมปริญญานะครับ น้องมิสอนันดาสโนไวท์ไม้หอม หงฟ้าสอนทองครับ น้องแป้นปริญญาครับ ติดตามด้วยแอนมิตรชัยใช่เปล่า คิวซี่ไม้ทองคำครับ การไร่รำถวายมือชุดนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการสักการะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้ และเพื่อเป็นการเคารพสักการะ ให้กับดวงวิญญาณของคุณอุทัยวรรณเอื้ออำไพผู้ล่วงลับนะครับ และในโอกาสนี้ ขออำนวยอวยพรให้สมสุข ลืมความทุกข์ทั้งผองสิ้นหมองสี ประสบสุขทุกทิวาและราตรี ให้โชคดีมีมาทั่วฟ้าดิน สิ่งใดทำนำประเทืองจงเรืองรุ่ง สิ่งใดมุ่งสมหวังดังทวิน ให้ก้องเกียรติทั่วล่าทั้งธานิน ให้ทรัพย์สินนับอนันต์พันล้านเทิน สาธุ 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 ขอให้พรอันประเสริฐนี้ จงเป็นของบรรดาคณะเจ้าภาพ และท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ศิลปินประจำทีมงานของ พระเอกนพรัตน์ไม้หอมนะครับฝ่ายหญิงของเรา กำลังทำการร่ายรำเพลงช้าเพลงเร็วนะครับหรือรำถวายมือ เพื่อเป็นการสักการะสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ และเพื่อเป็นการเคารพดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับนะครับ คืนนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณ ทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับ ร้อยตำรวจเอกชรินทร์ธนรุ่ง และครอบครัวนะครับซึ่งเป็นคณะเจ้าภาพ จัดหาทีมงานนพรัตน์ไม้หอมมาทำการแสดงนะครับ ในงานครบรอบร้อยวัน ของคุณอุทัยวรรณเอื้ออภัยนะครับ การไร่รำ จบสิ้นลงนะครับเสียงปรบมือของท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กับศิลปินของเรา ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ศิลปินของเรานะครับได้ รับ รางวัลความรักความเมตตาจากทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับในความ เมตตาของทางคณะท่านเจ้าภาพของเรานะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับชมการแสดงชุดที่สองครับ จากศิลปิน